เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะทุกคน ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ 550 เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็เข้าสู่วันที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ดูจากกิจกรรม 7 วันของผมตรงนี้ ดูเหมือนว่ากิจกรรมนี้ผมจะทำยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่ามันจะต้องปั้นตัวละคร 1 ตัวขึ้นระดับ 3 ดาวนะทุกคน ก็เนื่องจากในทีมของเราตอนนี้เราปั้นตัวละครหลายตัวอยู่พอสมควรเลย เราเลยไม่สามารถปั้นตัวละคร 1 ตัวขึ้นระดับ 3 ดาวได้ภายในวันนี้นะทุกคน quest นี้น่าจะเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ ก็ตัวละครที่แบบน่าจะพอขึ้นได้ก็จะมีตัวละครอย่างเจนอตก่อนนะ เจนอตน่าจะเป็นตัวแรกที่ผมจะปั้นขึ้น 3 ดาวนะ ตัวต่อมาอาจจะเป็นโกลเด้นบอลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ หรือไม่ผมก็อาจจะปั้นซุยริว ผมจะยัดเศษไปเลยดีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็ ดูตัวอื่นด้วยว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะปั้นขึ้นนะ อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาอัปเดตกันนิดนึงดีกว่าตอนนี้พลังของทีมผมก็จะอยู่ที่ 123,699 นะทุกคน ก็จะขึ้นมาประมาณ 20,000 กว่าๆเลย หลังจากเมื่อวานที่พลังเราอยู่ที่ 90,000 กว่าๆนะ ยังไม่สามารถแตะแสนได้ แต่วันนี้เราก็แตะแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมามาดูที่อันดับนะทุกคน อันดับของผมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 10นะ การเลื่อนขึ้นไปดูหน่อย ก็ห่างจากที่ 2นิดเดียวเอง ที่ 2 เขากำลังปั้นมาตามมาติดๆนะ ก็ คงพลังผมวันนี้น่าจะปั้นขึ้นต่อจากนี้ไม่ได้แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผมปลด 41 นี่อาจจะขึ้นพลังผมอาจจะขึ้นเด้งขึ้นมานิดนึง ก็อาจจะนะ เดี๋ยวดูต่อเลย อันดับการผ่านด่านของผมตกลงมาอยู่ที่ 18 นะ เพราะว่า ผู้เล่นที่อยู่เหล่านี้เขาเลเวล 41 กันแล้ว ซึ่งผมยังไม่เลเวล 41 นะ ก็ยังตามพวกเขาไม่ทันก็น่าเสียดายมากๆเลย เราคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ขึ้นเวล 41 ด้วย น่าจะขึ้นประมาณพรุ่งนี้ ก็ต่อมาก็ตัวละครสุดแกร่งของเรานะซุยริวก็ตกลงมาอยู่ที่อันดับที่ 17 นะ โอ้ผู้เล่นคนอื่นเขาปั้นกันไปไวมากๆเลยอะ ก็ส่วนมากก็จะเลเวลทั้งหมด 41 กับ 40 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผู้เล่นส่วนมากตรงนี้ ก็เขาก็ปั้นไปได้พอสมควรบางคนนี่โห 290,000 เลย ไปเร็วมากเลยอะโห อุปกรณ์สีม่วง โหดจัดๆเลย ส่วนผมก็ได้อุปกรณ์สีม่วงมานะ หลังจากที่ผมได้ไปทำการฟาร์มมา แต่ว่ามันเป็นอะไรรู้ไหมนี่ไงผมก็ไม่อยากจะโชว์สักเท่าไหร่ อุปกรณ์สีม่วง 3 ชิ้นนะทุกคน แต่ดูเหมือนว่ามันจะลงไปในทางด้านของป้องกัน เอ้ย ทางด้านของเลือดซะหมดเลย ก็เนี่ยเห็นไหม3ชิ้นที่ผมได้นี่มีแต่ป้องกันป้องกันป้องกันทั้งนั้นเลย แล้วก็มีอีก1ชิ้นที่เป็นสีม่วงนะ แต่เป็น ป้อง เอ้ยไม่ใช่ป้องกันเลือดเลือดเลือดแล้วจะมีป้องกันอีก1อันละมั้งนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันมีอยู่หลายอันนะอยู่นะสีม่วงอะแต่ส่วนมากจะเป็นป้องกันนะผมก็เลยคิดว่าอ่ะย่อยทิ้งแม่งเลย ผมก็เลยย่อยทิ้งไปหมดเลย ก็เดี๋ยวผมก็จะต้องไปฟาร์มกระป๋องม่วงต่อนะ เพื่อที่เราจะได้มีอุปกรณ์สีม่วงในการใช้ อันดับต่อมาก็จะเป็นกิลของเรานะ กิลของเราตอนนี้พลังก็ทะยานขึ้นมาอยู่ที่ 3,256,240 นะ โอ้โห สุดจัดมากๆเลย คราวนี้นำที่2ขาดแล้ว ต่อมาก็อันดับ PVP นะทุกคน อันดับ PVP ของผมตอนนี้ผมก็ตกลงมาอยู่ที่ 19 แล้วนะ เมื่อเช้าผมเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่ที่ 19 เลย แต่ผมก็ไม่ได้ไปลงสู้กับคนอื่น หรือว่าแข่งกับคนอื่นต่อเลยนะ เพราะว่าผมกดกวาดล้างไปเลย แถมเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชนะพวกเขาไปแล้ว ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วนะ เพราะว่าพวกเขานะเป็นอันนี้แล้วไง คือเขาเริ่มมีตัวละครเก่งๆกันแล้ว เราอาจจะสู้ได้บ้างแพ้บ้างเป็นธรรมดานะ แถมอีกอย่างเราขึ้นไประดับสูงกว่า 5 ไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่าที่5ที่ 1 ถึงที่ 5 มีแต่ตัวตึงๆ ผมก็เลยแบบไม่ได้ลงต่อดูอย่างคนนี้ดิ อันดับที่ 17 มีเกลวินด้วยนะ โอ้โห ตึงจัดๆเลย แถมมียุง แล้วก็มีฟุบุกิอีก โอ้โห สุดจัด นี่มันสุลต่านชัดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าคนที่มาเขาเข้ามาตบเรานะ โห พลัง 96,647 นะ เรามาดูกันหน่อย ในส่วนของตรงนี้ โอ้โห ทีมของเขาก็มีซุยเรียวนะ จัสติกคาใส่เมทัลไนท์นะ เมทัลไนท์สาดกระสุนลงมา โห แสนกว่าโคตรแรง จังหวะนี้โดนล้วงหลังไปอีก โอ้โห เรียบร้อย อะตอมิกนอนยาวเลย ซุยเรียวเราเตะแถวหลังไป แต่ได้แค่เจ็บๆนิดๆหน่อยๆ โอเค เขาสวนกลับมาจังหวะนี้ แม็กชีนกันโบใส่ G4 ไป โอเค ริวการชุบเก็บแถวหน้าไปยังหวะนี้ยังไงต่อ แล้วก็ G4 ฟันใส่เมทัลไนท์ไป โอเค เริ่ม map 2 Justice Card ใส่เมทัลไนท์ เมทัลไนท์ก็ใส่กระสุนลงมาเรียบร้อยจังหวะนี้เหลือแต่ซุยเร็ว และก็โดนเก็บไปเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อ๋อ ตอนนี้พลังของเขานี่เยอะกว่าเราไปประมาณ 4,000 นะ ก็เลยสามารถตบเราได้ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย แต่ผมก็ไม่คิดที่จะไปล้างแค้นหรือว่าอะไรหรอก ก็จะอยู่แรงนี้ไปนะ อ่ะ ต่อมาก็ ว่าไปวันเมื่อวานผมขึ้นเลเวล39แล้วนะไอในส่วนของตรงนี้มันก็ยังไม่เปิดนะเนี่ยมันยังไม่เปิดอยู่ที่ 41 เหมือนเดิมแต่อันดับของผมตกลงมาพอสมควรเลยเอ้ยอันดับของผมตกลงมาอยู่ที่15นะจากเมื่อวานอยู่ที่8นะ ก็ตกลงมานะก็ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนเลเวลเราก็น่าจะไต่ขึ้นไปได้ต่ออีกนิดนึงนะ ก็จริงๆก็อยากจะพยายามจะ อัดให้ขึ้นวันนี้แหละมันเหลืออีกประมาณ400พลังงานอะ แถมวันนี้ผมซื้อพลังงานไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะต้องจัดไอ้150นี่อีกรอบอะ ก็น่าจะขึ้นละ แถมมีตรงนี้อีกที่ผมยังไม่ได้รับอ่ะผมรับมาเลยก็แล้วกัน แล้วผมไปกวาดล้าง
君、強いんだろ？わかるよ。
เป็นยังไง
俺も強いからね。
ซูเรียวผมขึ้นกรอบม่วงแล้วนะ ตอนนี้ผมกวาดล้างไปหมดแล้วเดี๋ยวผมเก็บเอาไว้กวาดล้างอย่างอื่นก็แล้วกัน แล้วก็ห้องวิจัยตรงนี้ผมก็เล่นขึ้นมา นิดหนึ่งแล้ว ถึงด่านเนี้ย ผ่านขึ้นพระเริ่มผ่านขึ้นมาแค่ด่านเดียวเองนะหลังจากเมื่อวาน ก็ไปต่อไม่ไหวแล้วก็โดนตบกันรัวๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยโอ้โหไปต่อไม่ไหว ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำ quest ครบจริงๆอ่ะวันพรุ่งนี้จะมีคนที่ได้โซนิกเลยนะ ก็เพราะว่า quest มันทำแค่6วันเท่านั้น ซีรีส์การอัปเดตเนี่ยผมจะทำแค่6วันนะเพราะว่าไม่น่าจะทำวันที่7แล้วเพราะว่าวันที่7มันไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าเกิดมีคลิปอย่างอื่นอ่ะมันอาจจะเป็นคลิปอย่างอื่นแทนที่ผมจะทำนะ เนี่ยเห็นไหมมันเหลือแค่วันสุดท้ายแล้วแล้วมันจะมี quest หนึ่งเนี่ย quest นี้ที่เราจะต้องทำตัวละคร2ตัวขึ้น3ดาวไอ้ quest นี้เราน่าจะทำยากไปหน่อยนะ เพราะว่าเราปั้นแค่ตัวเดียวเรายังไม่มีปัญญาปั้นเลยถ้าปั้น2ตัวนี้คงจะไม่ไหวแล้วมั้งคิดว่านะ อาจจะปั้นได้แหละแต่จะช้าหน่อยจะได้ไปประมาณวันที่7พอดีเพราะว่าระยะเวลามันเหลือ2วันใช่ไหมมันก็จะเหลือวันพรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะ ก็โอเคสำหรับการอัปเดตในวันนี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบายจ้าเนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ